เมื่อโลกถูกทำลายจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ มนุษย์จึงต้องอพยพไปอยู่ดาวดวงอื่น แต่ว่าพวกเขากลับเจอมนุษย์กลุ่มแรกที่มาอาศัยอยู่ก่อนหน้า คนเหล่านั้นจะเป็นมิตรหรือศัตรู เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Hundred หลังจากที่พวกคลาร์กพากันออกไปตามหาเบลามี่ พอที่แซงตัมไม่มีคลาร์กคอยดูแลแล้ว ผู้มีศรัทธาก็พากันมารวมตัวกันเพื่อจะขอให้ปล่อยตัวรัสเซล เพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาจะจุดไฟเผาตัวเองไปทีละคน ซึ่งในระหว่างที่อินด้ากำลังเจรจากับผู้มีศรัทธาที่ชื่อว่าเทอยู่นั้น ผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังก็เผาตัวเองให้ทุกคนดู เพื่อเตือนว่าถ้าไม่ยอมทำตามข้อเสนอ ก็จะมีคนทำแบบนี้อีกชั่วโมงละหนึ่งคนทำให้อินด้าต้องกลับไปปรึกษาคนอื่นๆ ว่าจะหาทางออกเรื่องนี้ยังไงดี และทุกคนก็ได้ตกลงกันว่าจะให้เมอร์ฟี่ไปกล่อมพวกเขาก่อน เพราะพวกเขายังคิดว่าเมอร์ฟี่เป็นแดเนียลพรามอยู่ จากนั้นอินดาก็พาเมอร์ฟี่ไปหาพวกที่กำลังรวมตัวกัน แล้วบอกว่าเธอจะคอยคุ้มกันอยู่ข้างนอก พอเมอร์ฟี่เข้าไปถึงก็เห็นว่าพวกเขากำลังจะเอาเด็กไปเผา เมอร์ฟี่จึงรับบทเป็นแดเนียลแล้วเข้าไปช่วยเด็กคนนั้น พร้อมกับสั่งให้เด็กคนอื่นๆตามเขาออกไป แต่ว่าแฟนเก่าของแดเนียลก็ล็อกประตูเอาไว้ แล้วถามเมอร์ฟี่ว่าชื่อของเสาหลักทั้งสี่ในแซงตัมมีอะไรบ้าง ซึ่งเมอร์ฟี่นั้นก็ตอบไม่ได้ ผู้มีศรัทธาที่ชื่อเทจึงจัดการกับเมอร์ฟี่ทันที จากนั้นก็คิดจะเอาตัวเมอร์ฟี่ไปเผา แต่ทันใดนั้นอินดาก็พารัสเซลกับเอมิลี่เข้ามา เพื่อบอกให้พวกเขาปล่อยตัวเมอร์ฟี่ และในระหว่างที่เชดเฮด้ากำลังสวมบทเป็นรัสเซล แล้วสั่งสอนทุกคนอยู่นั้น อินดาก็สังเกตได้ว่าคำพูดแต่ละอย่างมันฟังดูคุ้นๆ เหมือนกับเธอเคยได้ยินแบบนี้มาก่อน อินดาจึงลองพูดภาษาชาวพื้นโลกกับรัสเซล ว่ามีแมงมุมอยู่บนไหล่ของนาย ซึ่งรัสเซลก็เผลอหันไปมองทำให้อินดารู้แล้วว่าเขาไม่ใช่รัสเซล แต่เป็นเชดเฮด้าที่อยู่ในร่าง เพราะรัสเซลนั้นจะไม่เข้าใจภาษาของชาวพื้นโลก แล้วภาพก็ตัดมาที่ดาวบาโด ในระหว่างที่พวกสาวกกำลังรอให้คนที่ไปรับออร์แลนโดกลับมา จู่ๆพวกเขาก็ถูกใครบางคนจัดการไป ซึ่งมันก็คือฝีมือของพวกเอโคที่แอบสวมชุดล่องหนเข้ามา จากนั้นทั้งสามก็คิดจะพากันไปที่ห้อง เอ็ม แคป หรือก็คือห้องที่ออกเตเวียถูกเค้นข้อมูล แต่ว่าทันใดนั้นทหารสาวกคนอื่นก็เรียกให้ลงไปข้างล่าง เพราะกำลังจะมีการปฐมนิเทศ พอไปถึงคนที่กำลังพูดอยู่ก็คือผู้นำแอนเดอร์ คนที่สั่งให้โฮปไปพาออกเทเวียกลับมาทำให้โฮปเกิดความแค้นและคิดจะไปจัดการกับเขา แต่ว่าเอ็กโคก็ตามมาห้ามเอาไว้ก่อน บอกว่าตอนนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำ แล้วภาพก็ย้อนกลับมาที่ออกเทเวีย หลังจากที่เธอถูกโฮปแทงให้กลับมาบาโด เธอก็ถูกนำตัวกลับไปหาเลวิทที่ห้อง เอ็ม แคป ซึ่งเลวิทก็ขอโทษที่เขาช่วยโฮปเอาไว้ไม่ได้ เขาทำทุกอย่างที่ทำได้ไปแล้ว และฝังข้อความไว้ในแขนของเธอ เลวิทบอกว่าเขาจะไม่ได้ทำงานที่นี่อีกแล้ว เพราะพวกนั้นคิดว่าเขาสนิทกับออกเตเวียเกินไป เลวิทจึงบอกว่าถ้ามีคนใหม่เข้ามาทำแทน พวกนั้นจะใช้วิธีที่รุนแรงกว่านี้ ดังนั้นออกเทเวียต้องพยายามโฟกัสความคิดไว้ที่จุดเดียวให้ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเอาข้อมูลในหัวไป ทันใดนั้นผู้นำสาวกแอนเดอร์ก็เข้ามาหา บอกว่าทหารจับตัวพี่ชายของออกเทเวียมาได้แล้วและเมื่อแอนเดอร์พาออกเทเวียออกไปที่ห้องศิลา ก็เห็นว่าตอนนี้เบลลามี่จัดการกับทหารพวกนั้นไปหมดแล้ว และกำลังจับสาวกคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกัน แอนเดอร์บอกว่าเขามีเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ เพราะมันไม่มีทางอื่นแล้ว ซึ่งออกเทเวียก็บอกว่าแอนเดอร์พูดถูก เธอจึงขอให้แอนเดอร์ส่งเบลลามี่กลับไปที่แสงตัมแล้วเธอจะยอมให้ความร่วมมือ พอแอนเดอร์ได้ยินแบบนั้นเขาจึงไปเปิดสะพานให้ เพื่อเตรียมส่งตัวเบลลามี่กลับไป แต่ทันใดนั้นทหารที่นอนอยู่ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วกดระเบิดเพื่อฆ่าเบลลามี่ทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นตายจากการถูกระเบิดทั้งหมด แล้วภาพก็ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน พอพวกเอ็กโคพากันเข้าไปในห้อง เอ็ม แคป ก็เห็นออกเตเวียที่กำลังถูกเค้นเอาข้อมูลอยู่ ซึ่งตอนนี้ออกเตเวียกำลังปิดกั้นความคิดของเธอ และเอาแต่พูดประโยคเดิมๆว่าฉันไม่กลัว เพื่อป้องกันไม่ให้สมองถูกพวกสาวกเจาะเข้าไปได้ เอ็กโคจึงบังคับให้สาวกที่อยู่ในห้องบอกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับออกเตเวีย เขาจึงเปิดความทรงจำของออกเตเวียให้ดู ตอนที่เบลลามี่ถูกระเบิดแล้วตายไปทำให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้เบลลามี่ตายไปแล้ว ซึ่งพอเอ็กโคได้เห็นแบบนั้นเธอก็โกรธแล้วฆ่าสาวกที่อยู่ในห้องด้วยความแค้นส่วนทางฝั่งของดิโอซาตอนนี้เธอถูกจับขังเดี่ยวเอาไว้ เพราะไม่ว่าใครจะเข้ามาหาก็ถูกเธอจัดการกันหมด และในขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังเอาอาหารเข้าไปให้ดิโอซาก็แกล้งทำเหมือนว่าเธอหายใจไม่ออก ชายคนนั้นจึงพยายามจะเข้าไปช่วย ทำให้ถูกดิโอซากัดคอ แล้วกระชากเนื้อออกมาจนเขาเสียชีวิต จากนั้นเธอก็เอาชุดของเขามาสวมเพื่อปลอมตัวออกไปข้างนอก โดยใช้ลูกตาของชายคนนั้นสแกนประตูออกไป และได้เจอกับพวกโฮปที่พาออกเตเวียผ่านมาพอดี ดิโอซาจึงคิดจะเข้าไปจัดการ แต่พอโฮปถอดหมวกออกมาแล้วเรียกดิโอซาว่าแม่ ดิโอซาจึงรู้ว่าเธอก็คือโฮปทำให้ดิโอซาได้เจอกับลูกของเธออีกครั้ง แถมยังโตขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยแล้วภาพก็ตัดมาที่พวกคลาร์กหลังจากที่โผล่ออกไปยังดาวบางอย่าง เลเว่นก็เอาหมวกมาสวมเพื่อค้นหาศิลา ทันใดนั้นคลาร์กก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่ใต้หิมะ พอลองขุดดูมันก็คือศพที่ถูกฝังอยู่ เลเว่นจึงคิดว่าจุดประสงค์ของดาวดวงนี้ก็คือเอาไว้เก็บศพ และสัญลักษณ์ที่ติดอยู่ผ้าห่อศพนั้น ก็เหมือนกับของดาวบางดวงที่เธอเห็นผ่านหมวก เลเว่นจึงคิดว่าศพมันน่าจะมาจากดาวดวงนั้น และคงจะเป็นดาวที่พวกเบลลามี่ถูกจับไปจากนั้นทุกคนก็พากันเดินทางไปยังถ้ำที่คิดว่าศิลามันน่าจะอยู่ในนั้น และพอทุกคนคลานเข้าไปข้างใน จู่ๆก็มีตัวบางอย่างพุ่งเข้ามาหา แล้วมันก็เล่นงานหมวกที่เลเว่นสวมอยู่ เธอจึงใช้มีดที่ติดมากับชุดแทงมันให้ตกลงไป แล้วพากันคลานเข้าไปข้างในต่อตัดภาพกลับมาที่ดาวบาโด พอพวกออกเตเวียพากันจนมาถึงห้องศิลา พวกเธอก็สังเกตได้ว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ เพราะแถวนี้ไม่มีสาวกคอยเฝ้าอยู่เลย ทันใดนั้นออกเตเวียก็หันไปเจอกับเลวิสที่ตอนนี้กลายมาเป็นคนถูพื้นไปซะแล้ว พอออกเตเวียเดินเข้าไปหา เลวิสก็บอกว่าห้ามเข้าไปในนั้น แล้วบอกให้เธอไปที่ฟาร์มออกซิเจนแทน มันมีประตูทางออกที่ลงไปสู่พื้นผิวของดาวอยู่ ซึ่งพวกสาวกจะไม่ตามลงไป เพราะที่นั่นไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ออกเตเวียจึงยอมเชื่อสิ่งที่เลวิสพูด แล้วพาทุกคนไปที่ฟาร์มออกซิเจนตัดภาพมาที่แสงตามในขณะที่มาดี้กำลังวาดรูปบางอย่างที่เหมือนกับศิลา ทันใดนั้นเด็กคนหนึ่งก็เข้ามาหาเพื่อขอดู ซึ่งมาดี้ก็ไม่รู้ว่าเธอเคยเห็นมันมาจากไหน แต่เหมือนกับว่ามันเคยอยู่ในหัว ระหว่างนั้นเพื่อนอีกคนก็มาเรียกให้ไปเล่นบอลด้วยกัน มาดี้ก็เลยคิดจะไปเล่นด้วย แต่อินดาก็เข้ามาหาซะก่อน แล้วบอกว่าขอคุยด้วย จากนั้นอินดาก็บอกว่าตอนนี้ปืนถูกขโมยไป ซึ่งเธอก็รู้ว่ามันเป็นฝีมือของพวกนักโทษที่ไม่พอใจหลังจากที่คนของพวกเขาตาย แต่ว่าตอนนี้อินดาทำอะไรไม่ได้ เพราะวอนครูไม่ยอมเชื่อฟังเธออีกแล้ว พวกเขาต้องการผู้บัญชาการมาคอยนำทางให้ อินดาจึงอยากให้มาดี้ไปช่วยเป็นผู้นำ เพื่อทำให้วอนคูยอมทำตามคำสั่ง แล้วจะได้พากันไปยึดอาวุธกลับคืนมา มาดีจึงยอมทำตามสิ่งที่อินดาขอ แล้วเตรียมตัวออกไปหาพวกวอนครู แต่ระหว่างนั้นแจ็คสันก็เข้ามาหา เพื่อขอให้อินดาหยุดส่งมาดี้ออกไป เพราะเขาอยากให้มาดี้เป็นแค่เด็กธรรมดา ที่มีอิสระเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ แต่อินดาก็บอกว่าอย่ามาขวาง ไม่อย่างนั้นฉันจะจัดการกับนาย ซึ่งพอมาดี้เห็นว่าทั้งสองกำลังทะเลาะกัน เธอจึงไม่ยอมทำตามสิ่งที่อินดาต้องการ แล้ววิ่งหนีออกไปจากห้องจากนั้นเอมิลี่ก็ถามอินดาว่ายังมีเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้บอก อินดาก็เลยบอกว่าตอนนี้เชดเฮด้าอยู่ในตัวของรัสเซล มันได้แอบเข้าไปเกาะในไดฟ์จิตตอนที่เลเว่นลบข้อมูลในเปลวไฟ ตอนนี้มันได้ฆ่ารัสเซลและยึดร่างเอาไว้ แล้วเราก็ยังฆ่ามันไม่ได้ เพราะผู้มีศรัทธาจะพากันเผาตัวเองอีก แถมถ้าวอนครูรู้ว่าเชดเฮด้ากลับมา คนจากเผ่าเชงเกด้าก็จะพากันไปรับใช้ เพราะเชดเฮด้าเป็นคนของเผ่านั้น เมอร์ฟี่จึงบอกอินดาว่ายังมีวิธีที่จะทำให้วอนครูเชื่อฟังอยู่ นั่นก็คือการประลองฝีมือ เพราะออกเทเวียเคยทำมันสำเร็จมาแล้ว แถมตอนนี้ก็ไม่มีใครเก่งพอจะสู้อินดาได้ ว่าแล้วอินดาก็เข้าไปหาพวกวันครู แล้วบอกให้ทุกคนฟังคำสั่งของเธอ แต่ว่าได้มีชายจากเผ่าเชงกด้าคนหนึ่งที่ไม่ยอมฟัง อินดาก็เลยบังคับให้เขาสู้ และอินดาก็สามารถเอาชนะไปได้ ทำให้ตอนนี้ทุกคนต้องยอมทำตามคำสั่งของเธอตัดภาพมาทางฝั่งของออกเทเวีย ในขณะที่ทุกคนพากันไปถึงฟาร์มออกซิเจนแล้ว พวกเขาก็เจอชายแก่คนหนึ่งเดินออกมาพอดี ดิโอซาจึงถามว่าจะเข้าไปในนั้นได้ยังไง ชายแก่บอกว่าถ้าไม่มีเครื่องช่วยหายใจก็เข้าไปในนั้นไม่ได้ เพราะทุกคนจะถูกฆ่าเหมือนกับชาวบาโดโบราณ ที่พวกเขาถูกบางอย่างทำให้สูญพันธุ์ไป ออกเตเวียจึงพูดขึ้นมาว่าถ้าเข้าไปไม่ได้ แล้วเลวิสจะบอกให้มาที่นี่ทำไมพอเอโคได้ยินแบบนั้นเธอก็ฆ่าชายแก่ทิ้ง เพราะออกเทเวียเผลอพูดชื่อของเลวิสขึ้นมา เธอเลยคิดว่าถ้าปล่อยชายแก่ไปเลวิสจะตกอยู่ในอันตราย จากนั้นทุกคนก็กำลังจะพากันเข้าไปในฟาร์ม แต่แกลเบียลก็ห้ามเอาไว้ เพราะไม่รู้ว่าถ้าเข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างนั้นพวกทหารสาวกก็กำลังจะพากันมาถึง เอโคจึงพยายามจะเปิดประตู แต่แกลเบียลก็ไม่อยากให้เปิด เขาเลยช็อตทุกคนให้สลบไป แล้วยอมมอบตัวต่อพวกสาวก เพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้ทุกคนไม่ต้องเข้าไปตายตัดภาพมาที่พวกคลาร์ก ในที่สุดทุกคนก็หาศิลาเจอสักที แต่ทันใดนั้นมิลเลอร์ก็เจอกับผ้าที่มันมีสัญลักษณ์ของเซคันดอนอยู่ ซึ่งมันก็คือสัญลักษณ์ของลัทธิวันสิ้นโลกที่สร้างบังเกอร์ขึ้นมา ทุกคนจึงสงสัยว่าบางทีอาจจะมีศิลาอยู่ที่โลก แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว ตัวประหลาดที่อยู่ในถ้ำกำลังจะตามมาหาทุกคน เลเว่นจึงรีบใส่รหัสเพื่อเปิดสะพาน แล้วทุกคนก็พากันเข้าไปในนั้น กลับมาที่แกลเบียล หลังจากที่เขายอมมอบตัว พวกสาวกก็พาเข้าไปหาแอนเดอร์ที่ห้องศิลา แล้วแอนเดอร์ก็บอกว่ามีสาวกของเขาตายไป ยี่สิบห้า คน เพราะฝีมือของพวกแกลเบียล พร้อมกับให้แกลเบียลได้บอกลาศพของออร์แลนโด ที่เขาได้ฆ่าตัวตายหลังจากโดนหักหลัง จากนั้นแอนเดอร์ก็ส่งศพไปไว้ที่ดาวนาคารา หรือก็คือดาวที่พวกคลาร์กพากันหลงเข้าไป แล้วแอนเดอร์ก็บอกแกลเบียลว่าทุกคนในบาโดไม่เชื่อเรื่องสวรรค์ แต่พวกเขาเชื่อเรื่องการมีชีวิตนิรันดร์ และข้อมูลที่ได้มาจากออกเทเวียก็สามารถช่วยให้มันเกิดขึ้นได้ แอนเดอร์รู้ว่าแกลเบียลศึกษาเกี่ยวกับศิลามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ส่วนพวกสาวกที่นี่ก็ทดลองใช้มันมาแล้วหลายพันครั้ง แต่ว่าก็ยังหาคำตอบที่แท้จริงของมันได้ไม่หมด เขาจึงอยากให้แกลเบียลมาร่วมมือเพื่อไขปริศนานี้ให้ได้ โดยการบอกข้อมูลทั้งหมดที่รู้มาเกี่ยวกับคลาร์ก แกลเบลจึงถามว่าแล้วคลาร์กเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ แอนเดอร์ก็บอกว่าเธอมีกุญแจสำคัญที่จะสามารถไขทุกอย่างได้ แล้วภาพก็ตัดมาที่แสงตัมเด็กสาวผู้ศรัทธารัสเซลได้ทำอาหารส่งให้กับเมอร์ฟี่เพื่อจะให้เมอร์ฟี่นำมันไปให้กับเชดเฮดาเพราะตอนนี้เธอยังไม่รู้ว่าชายคนนั้นไม่ใช่รัสเซลแล้วพอเมอร์ฟี่เข้าไปส่งอาหารให้ข้างในเชดเฮดาก็แอบเอากระดาษที่เด็กคนนั้นใส่ไว้ในขนมปังออกมาในกระดาษมันเขียนไว้ว่าพิธีรวมตัวจะมีขึ้นในวันนี้พอเชดเฮดารู้แบบนั้นเขาก็ถ่วงเวลาเมอร์ฟี่เอาไว้โดยการชวนให้เมอร์ฟี่เล่นหมากรุกด้วยกันและในขณะเดียวกันที่ร้านอาหารนิกกี้ได้คุยกับบุตรแห่งแกลเบลที่ชื่อเนลสันเพื่อชวนให้เขามาร่วมมือกับเธอแล้วยึดเมืองนี้เอาไว้จากนั้นก็ค่อยแบ่งกันคนละครึ่งแต่ทันใดนั้นเอมิลี่ก็เข้ามาขัดซะก่อนเพื่อจะขอตรวจ ดี เอ็น เอ ของเนลสันซึ่งตอนนี้เอมิลี่กำลังไล่ตรวจ ดี เอ็น เอ ของคนในแซงตัมและบุตรแห่งแกลเบียลเพื่อจะได้ตามหาครอบครัวที่พวกเขาแยกจากกันมาเพราะเมื่อก่อนบุตรแห่งแกลเบลก็เป็นคนในแซงตัมแต่แยกตัวออกไปเพราะไม่เห็นด้วยกับการบูชาเทพจอมปลอมเท่านั้นตอนนี้เอมิลี่จึงต้องการจะให้พวกเขากลับไปอยู่ด้วยกันแต่ว่าเนลสันนั้นก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือแล้วพาพวกของเขากลับออกไปจากร้านในระหว่างนั้นเอมิลี่ก็หันไปเห็นแก้วของเนลสันพอดีเธอจึงคิดจะเอาแก้วนั้นไปตรวจ ดี เอ็น เอ แทนส่วนทางฝั่งของเมอร์ฟี่ที่เล่นหมากรุกอยู่กับเชดเฮดาพอเล่นไปเล่นมาเมอร์ฟี่ก็เริ่มสงสัยว่าทำไมเชดเฮดาถึงไม่ยอมรุกฆาตตั้งแต่แรกเชดเฮดาจึงบอกว่าเขาแค่ถ่วงเวลาเพื่อให้งานเลี้ยงของเอมิลี่พังเท่านั้นเพราะถ้าไม่มีเมอร์ฟี่แล้วเอมิลี่คงจะควบคุมทุกอย่างไม่ได้จากนั้นเขาก็จับตัวเมอร์ฟี่เอาไว้เพื่อไม่ให้ออกไปหาคนอื่นๆได้ส่วนที่ในงานเลี้ยงตอนนี้เอมิลี่ได้ขอให้ผู้คนในแซงตัมมารวมตัวกันทันใดนั้นเนลสันก็ได้เข้ามาหาทำให้เอมิลี่ดีใจที่เขายอมมาร่วมงานเพราะเธอได้เตรียมคนที่เขาอยากเจอไว้รอแล้วซึ่งก็คือพ่อแม่ที่แท้จริงของเนลสันที่ได้พลัดพรากจากกันมานานจากผลตรวจที่เอมิลี่ได้เอาไปตรวจมาพอแม่ของเนลสันได้พบลูกอีกครั้งเธอก็เข้าไปกอดเขาเพราะไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกแต่ว่าพ่อของเนลสันกลับไม่ยอมรับเพราะไม่ว่ายังไงพวกบุตรแห่งแกลเบลก็ยังเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับแซงตัมทันใดนั้นเขาก็เข้าไปบีบคอเนลสันแต่ว่าเขาก็ถูกเนลสันแทงจนตายไปและในระหว่างที่ทุกคนกำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจู่ๆพวกนักโทษก็พากันบุกเข้ามาแล้วนิกกี้ก็เข้าไปถามเนลสันอีกครั้งว่าจะยอมร่วมมือกับเธอไหมเนลสันก็เลยบอกว่าเขาเอาด้วยเพราะถึงแม้ทำดีไปพวกเขาก็ถูกรังเกียจอยู่ดีพวกนักโทษจึงมอบปืนที่ขโมยมาให้กับบุตรแห่งแกลเบียลแล้วเตรียมตัวกันเพื่อจะยึดแสงตัม